สวัสดีครับกับผมนายกูฟูรกร ขะเดถาวรนะครับ จากข้อเท็จจริงระหว่างปัญหานายนกและนายช้าง เรามาร่วมพิจารณาปัญหานี้ด้วยกันนะครับ ตามที่ข้อเท็จจริงปรากฏนะครับ นายช้างเนี่ยได้ชวนให้นายนกไปทำงานที่สหรัฐอเมริกา ตำแหน่งผู้ขับรถบรรทุก โดยมีเงินเดือนไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่นายนกจะต้องจ่ายค่าเดินทางให้กับนายช้างอีก สามแสน บาท ผลปรากฏว่านายนกอยากไปทำงานที่สหรัฐอเมริกา แต่นายนกเนี่ยมีเงินเพียง หนึ่งแสน บาทนะครับ นายนกเลยมอบเงิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยให้กับนายช้าง ก็แล้วก็นายช้างเนี่ยเลยยื่นข้อเสนอมาว่าให้นายนกทำสัญญากู้ยืมเงินกับนายช้าง และจดทะเบียนจำนองที่ดินจำนวนห้าไร่ให้กับนายช้าง หลายเดือนผ่านไป นายนกก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากนายช้าง นายนกจึงร้อนใจได้ติดได้โทรติดต่อกับนายช้าง ผลปรากฏว่าไม่ได้รับการตอบกลับจากนายช้าง นายนกกังวลใจจึงเข้ามาปรึกษาเรื่องนี้กับทนาย โดยหลักแล้วตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสี่ ซึ่งระบุว่าให้เสนอต่อศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาล หรือศาลที่มีมูลคดีเกิดขึ้นในเขตศาล กรณีที่หนึ่งนะครับ นายช้างจำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดราชบุรี ดังนั้นศาลจังหวัดราชบุรีมีอำนาจในการพิจารณาคดีได้ กรณีที่สองก็คือข้อเท็จจริงระบุว่า นายช้างจำเลยเนี่ยได้ทำการนายนัดนายนกโจทก์ไปทำสัญญากู้ยืมเงินจดทะเบียนจำนองที่ดินและมอบเงินที่สำนักงานที่ดินอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ดังนั้นศาลจังหวัดบัวใหญ่จึงมีเขตอำนาจในการพิจารณาคดีนี้ได้เช่นกัน สรุปได้ว่านายนกได้ทำการฟ้องได้ทั้งสองศาล คือ หนึ่ง ศาลจังหวัดภูมิลำเนาของจำเลย และศาลจังหวัดบัวใหญ่ เป็นศาลที่มีมูลคดีเกิดขึ้นนั่นเอง ข้ออ้างของฝ่ายโจทก์นะครับ นายนกบินวนสามารถอ้างว่าถูกนายช้างมั่นคง ฉ้อฉล ซึ่งเป็นเหตุให้เข้าทำนิติกรรมดังกล่าว คือสัญญากู้ยืมเงินและสัญญาจำนองที่เป็นโมฆียกรรม และเข้าข่ายเป็นการทำละเมิดดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เรื่องฉ้อฉลและโมฆียกรรม นายช้างใช้อุบายหลอกลวง นายนกให้หลงเชื่อว่าจะจัดหางานที่ต่างประเทศให้นายนก นายนกหลงเชื่อจึงยอมทำสัญญากู้ยืมเงิน และจำนองที่ดินเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ทั้งที่ในความเป็นจริง นายช้างไม่มีเจตนาจัดหางานให้เลย การแสดงเจตนาสำคัญของนายนกจึงเกิดขึ้นโดยสำคัญผิด และถูกหลอกลวง ซึ่งตามประมาณตั้งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถือเป็นนิติกรรมที่เป็นโมฆียกรรม ซึ่งนายนกในฐานะผู้ถูกฉ้อฉล สามารถบอกล้างนิติกรรมดังกล่าวได้ ส่วนเรื่องที่สองนะครับเป็นเรื่องละเมิดการกระทำของนายช้างที่หลอกลวงนายนก เพื่อเอาเงินและที่ดินไปถือเป็นการกระทำโดยจงใจ หรือประมาทเลินเล่อทำให้นายนกเนี่ยได้รับความเสียหายทั้งทรัพย์สิน คือเงิน หนึ่งแสน บาท และถูกหลอกลวงให้เป็นหนี้จำนอง ซึ่งเข้าข่ายเป็นการทำละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ตามมาตรา สี่สองศูนย์ นายนกจึงมีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายคืนได้ ต่อมานะครับเป็นข้อโต้แย้งของฝั่งจำเลย นายช้างมั่นคงเนี่ยสามารถโต้แย้งได้ดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือเรื่องสัญญาและการกู้ยืมของนายช้าง อาจโต้แย้งว่าสัญญากู้ยืมเงินและสัญญาจำนอง เป็นนิติกรรมที่ทำโดยชอบด้วยกฎหมาย และโดยความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย ส่วนเงินที่กู้ยืมเงินจำนวน สองแสน บาทนั้น นายนกไม่ได้นำกลับไป แต่เป็นการตกลงกันว่า กู้ยืมเงินจำนวนดังกล่าว จะถูกนำรวมกับเงิน หนึ่งแสน บาท ที่นายนกนำมามอบให้ เพื่อเป็นเพื่อชำระเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ ส่วนเรื่องที่สองนะครับ <coughs> เรื่องการจัดหางานนายช้างโต้แย้งว่า กำลังดำเนินงานจัดหางานให้จริง แต่เกิดปัญหาหรืออุปสรรคที่ไม่คาดคิด ทำให้ไม่สามารถดำเนินการได้ตามเวลาที่กำหนด และไม่ได้มีเจตนาฉ้อฉลตั้งแต่แรก ส่วนเรื่องที่สามนะครับ เรื่องการบอกล้างโมฆียกรรม นายช้างเนี่ยอาจโต้แย้งว่านายนกไม่มีสิทธิ์บอกล้างสัญญา เพราะการบอกล้างต้องทำภายในหนึ่งปี นับแต่วันที่อาจบอกล้างได้ และไม่ใช่ทุกกรณีที่การกระทำของตนจะถือเป็นการฉ้อฉลในทางกฎหมายแพ่ง บทสรุปของเรื่องนี้นะครับ หากนายนกสามารถพิสูจน์ได้ว่าถูกฉ้อฉลจริง ศาลจะสามารถสั่งให้สัญญากู้ยืมเงิน และสัญญาจำนองเป็นโมฆียกรรม และเพิกถอนนิติกรรมดังกล่าวได้ นอกจากนี้ นายนกยังสามารถฟ้องร้องเรียกเงิน หนึ่งแสน บาทคืนในฐานะละเมิดได้ ขอบคุณครับ